เฮ้ย ตังสักบาทก็ยังไม่มีเลยตอนนี้ มามามาเจ้ากระต่ายน้อยช่วยหน่อย <laughs> คือตอนนี้คือใช้แรงงานน้องมากเลย เดี๋ยว 8 6 4 แต่ช้าก่อน นี่ เรามีตัว rainbow mythical ตัวใหม่ล่าสุด 404 demon นั่นเอง อ่ะ วันนี้เราจะไม่เติม Robux ไม่เติมอะไรเลยในรหัสนี้ นอกจากตัวที่เทพที่สุดที่เป็น rainbow 4 ตัว อันนี้ไม่ใช่ buff ธรรมดานะทุกคน อันนี้เป็น royalty หมดเลย chest breaker บางอัน strength V เลย ผมคัดมาละเรียบร้อย ซึ่งเดี๋ยวเราลองมาดูเลยดีกว่า ว่ามันจะทรงพลังขนาดไหน แล้วรหัสที่ไม่เติมอะไรเลยสามารถไปได้ไกลแค่ไหน มา เดี๋ยวเราตีกล่องนี้เลย โอ้โห นี่ เข้ามาปุ๊บตีกล่องเดียวได้เงินมาเลย1,300,000 <laughs> อย่างเร็วทุกคน ทีนี้แหละ เราสามารถปลดล็อกได้อย่างรวดเร็ว อันนั้นอะไร 10,000 ประตูต่อไป 75,000 โอ้โห เปิดได้ไกลเลยทุกคน อันนี้คือตีกล่องเดียวนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัปเกรดตรงนั้นก็ถ้าเกิดว่าปลดล็อกมา area หนึ่งตรงนี้มันจะมีที่อัปเกรด ก็ตอนนี้ยังไม่มีเพชรนะทุกคนก็น่าจะยังอัปเกรดอะไรไม่ได้ จริงๆผมจะเอาเพชรจากรหัสหลักเติมมาแล้วแต่ไม่เอาดีกว่า เราทำ challenge มาแบบอย่างนี้เลย มาแบบโล่งๆครับทุกคน มาแค่มีตัวนี้ <laughs> ตัวเทพที่สุด 4 ตัว แต่ไม่เติมอะไรเลยนะ แค่ดูว่า 4 ตัวนี้เนี่ยจะทรงพลังส่งเราไปได้ไกลแค่ไหน แล้วเราจะเล่นเกมไปได้แค่ไหน อ่ะ ก็เดี๋ยวเราลองปลดล็อกต่อไปเรื่อยๆ ดูซิว่ามันจะไปถึงแถวไหน ก็อันนี้ 75,000 สบายๆครับทุกคน <laughs> ตะกี้นี่ย้ำนะ ตะกี้ผมตีแค่กล่องเดียวยังไม่ได้ตีเหรียญตีอะไรเพิ่ม จริงๆทุกคนแค่นั้นเลย ได้มาอันนี้เนี่ยอันนี้ปลดล็อกไปอีกได้นะ 400,000 โอ้โห ไปไกลเลยโอ้โหทุกคน ตีกล่องเดียวโอ้โหมาอย่างไกลอ่ะ นี่ 400,000 มาเดี๋ยวเราตีกล่องเพิ่มหน่อยไหมไว้เดี๋ยวตีแล้วกันมาปลดล็อกอันต่อไป 1.25 ล้านโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราเริ่มต้องตีกล่องละ มาเดี๋ยวเราจะตีเหรียญตีอะไรเพิ่ม ซึ่งคิดว่ามาใน area นี้เนี่ย กล่องมันก็น่าจะสูงขึ้นก็น่าจะอะไรละ แต่ด้วยความที่เรามีตัวเทพที่สุดปึ๊บเราตีทีเดียวได้ ได้เท่าไหร่ สมมุติว่า 20 ล้านทุกคน
Oh my god.
20 กว่าล้าน โอ้โห แล้วก็ โอ้โห rank ผมขึ้น โอ้โห ขึ้นรัวๆเลยตอนนี้ โอ้ ขึ้นรัวๆเลย rank elite ละ นี่คือแบบเลเวลขึ้นแบบเร็วมากทุกคน มา เดี๋ยวปลดล็อกตรงนี้ก่อน 1,200,000 โอ้โห 5,500,000 ไปต่อได้ โอ้โห ผมบอกเลยไปต่อได้ยาวครับทุกคน มา เดี๋ยวเราจะปลดล็อก โอ้โห เอาจริงว่ะ ขนาดปลดล็อกเพื่อที่จะ teleport ขึ้นไปอัปเกรดเพิ่มอ่ะ ผมว่ามันแพงไปทุกคน เอางี้ เดินไปมันคงจะไกลเกินไป เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมออกเกมแล้วเข้าใหม่ เพื่อที่จะไปตรงนู้นละกัน เอ๊ะแต่ไม่เป็นไรว่ะผมปลดล็อกตรงนี้ได้ 6,000 ก็ผมจะไม่ปลดล็อกตรง shop นะ เพราะว่าตรง shop มันแพงไป อ่ะก็ปลดล็อกตรงนี้แล้วก็โอ้โห ทุกคนต้องค่อยๆเดินไป ลำบากมาก เออคือไอ้เครื่องอัปเกรดอ่ะมันอยู่ตรงนี้ แล้วคือผมต้องเดินไปโอ้โห อ่ะโอเค เหมือนจะถึงละ เดี๋ยวเราลองมาดูเลยดีกว่าอย่างแรกเลยต้องเพิ่ม player speed ด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมเดินโคตรช้าเลย อ่ะเพิ่มมา 3 อัน แล้วทีนี้ยังไงล่ะเนี่ย ผมไม่มีตัง teleport กลับแล้ว แสดงว่าผมจะต้องค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ กลับไปที่เดิม งั้นสินะ เพราะว่าตอนนี้เพชรผมมีแค่นี้แล้วจริงๆ ก็ระหว่างเดินเดี๋ยวเก็บเหรียญไปเลยกัน โอ้โห rank up รัวๆครับทุกคนตอนนี้ impossible แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคน เพชรผมขึ้นเป็น200,000เออเออผมลืมคิดตรงนี้ไปเลย ใช่ เวลาเรา rank up อ่ะ เราจะได้เพชร เวลาเราแบบเลเวลขึ้นอ่ะ เราก็จะได้เพชรประมาณแบบ50,000 100,000แล้วแต่ว่าเราขึ้นไปเวลไหนไปเวลไหนเนาะ เออยิ่งเวลสูงก็ยิ่งได้เพชรเยอะ โอเคเลยทุกคน โอ้โห ผมโง่จริงๆ ตอนแรกผมน่าจะเก็บเหรียญเยอะๆนะ เพื่อที่จะได้เพชรแล้วก็อัปเกรด แสดงว่าเดี๋ยวผมกลับไปอัปเกรดอีกรอบเลยดีกว่า ก็ตอนนี้มีเพชร300,000ค่อนข้างที่จะเหลือเฟือละ โอ้โห แต่ดูดิทุกคน คือตอนนี้คือแบบว่า rank up อะไรรัวๆเลย มา เดี๋ยวจะอัปเกรดให้มันเดินเร็วที่สุดเลย ถึงเราไม่มีสเก็ตบอร์ด แต่ว่าเราก็จะอัปเกรดตรงนี้ให้มันดีที่สุด อ่ะ off reach อัปเกรดไปด้วย ด้วยความที่ว่าเราจะได้เก็บเหรียญได้เยอะๆเนาะ แล้วก็ pet strength อ่ะ อันนี้ก็อัปเกรดไปเพื่อให้สัตว์เลี้ยง แข็งแรงมากยิ่งขึ้น อ่ะ off reach ผมจะอัปเกรดไปจนเกือบสุดเลยแล้วกัน more diamond อะไร เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน 50,000 เหลือเพชรไว้ก่อน เพื่อที่จะปลดล็อกให้สามารถteleport ไปไปมาๆได้ โอเค เราก็จะปลดล็อกที่สุดท้าย มีตังอยู่เกือบ 200 ล้านละ โอ้โห คืออันนี้ก็โอ้โอ้300 ล้านละ 300 ล้านละ นี่ สามารถ teleport ไปได้ถึงที่สุดท้ายเลย เออไม่ใช่สามารถ teleport สามารถอัปเกรดไปได้ถึงที่สุดท้ายแล้วอะทุกคน 16.5 ล้าน ไอประตูสุดท้ายนั้น ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะ100 ล้านกับ 250 ล้าน หรือเปล่าไม่แน่ใจมา 16 ล้าน อ๋อ 50 ล้านอ๋อผมนึกว่า100 ล้าน โอเค ถือว่าปลดล็อกเร็วมากๆนะทุกคน ผมจำได้วันที่ผมมาเล่นวันแรกนะ ตอนนั้นผมใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเกือบ 3 ชั่วโมงเนี่ย เพื่อจะปลดล็อก area สุดท้าย ซึ่ง area สุดท้ายตอนนั้นมันคือตรงนี้แหละ มาเดี๋ยวเราจะฟาร์มกล่องนี้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันปึ๊บเข้าไปได้ตังมา 9,000 ล้าน โอ้โห คือเยอะมากๆเลยเรียกได้ว่า โอ้โห เมื่อก่อนนี้ผมจะตีกล่องนี้ให้ได้แบบโดมินัสสักตัวหนึ่งยังลำบากเลยทุกคน เดี๋ยวนี้นี่มันง่ายขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย โอเค ไป Fantasy World กัน 3 2 1 ไป ปิว โอเค ก็น่าจะไป <laughs> โอเค ตอนนี้เรามาถึงโลกที่2ละ ก็ได้ตังมา1,000มา เดี๋ยวเราลองตีตู้เซฟนี่เลยดีกว่า ตีตู้เซฟนี้ได้มา 128,000อู้เฮ้ย เริ่มมีอืดนิดนึงนะ เริ่มมีนิดนึง แต่ก็ถือว่ายังไม่เยอะมาก เดี๋ยวขอฟาร์มนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องปลดล็อกประตูมิตินั้นอีกประมาณนึง ก็ ปึบตีไป ตีไป 500,000 600,000 700,000 แล้วครับทุกคน มาเลย เดี๋ยวเราไป Ancient Island กันเลยดีกว่า ตรงนี้ก็ ปลดล็อกไปอันนี้ 500,000 แล้วก็นี้3,500,000 โอเค เราปลดล็อกอันนี้ไปเลยก็ได้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเดี๋ยวผมก็ไปฟาร์มกล่องนี้มันก็ได้ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน กล่องนี้ก็เป็นกล่องในตำนานอีกกล่องนึงเหมือนกันนะทุกคน คือตอนนั้นก็คือตียาก คือฟาร์มยากผมบอกเลย คือด้วยความที่ตอนนั้นผมเล่นเฉยๆ แบบยังไม่ค่อยได้มาอะไรมากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน แต่คือก่อนหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันฟาร์มแบบอืดๆนิดนึงอะแต่ว่าจริงๆช่วงหลังๆมันก็ฟาร์มยากเหมือนเดิมนั่นแหละสำหรับ Pet Simulator X นะ แต่ตอนนี้เราก็ตีกล่องนี้ได้อะตีทีเดียวได้ละ ก็3ล้าน4ล้าน5ล้าน6ล้าน7ล้านอะไร โอเค แต่ทำไมตอนนี้กล่องมันไม่ค่อยเกิด <laughs> ผมจะตีกล่องอะมันตีไม่ได้อะ มา อีกสักรอบหนึ่งตีได้ปะ ได้มาอีก3ล้าน4ล้าน โอ้ย มันเริ่มเกิดน้อยแล้วทุกคน ไม่นะ ก็แน่นอนเราคงต้องปลดล็อก portal เนาะใช้ไป 30,000 เพชร โอเค ตอนนี้เราเหลือเพชร 18,000 ก็ portal นี่สำคัญพอสมควรเราจะได้สามารถไปในดินแดนต่างๆได้ แล้วเหมือนดินแดน Haunted จะใช้เงิน 18 ล้าน ซึ่งตอนนี้เราใกล้ถึงละ ตอนที่มันอัปเดตดินแดน Haunted เนี่ย จะบอกว่า rate เงินนี่ค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลย แล้วก็กล่องอีกอันนึงอะมันให้เยอะมาก ก็ฟาร์มกล่องนี้มันจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าไปฟาร์มกล่อง Haunted เนี่ยมันจะได้ fantasy coin แบบเยอะพอสมควรเลยทุกคน ก็เดี๋ยวผมขอลองฟาร์มด้านล่างดูนะ ได้ไหมไม่ค่อยได้ว่ะทุกคน ก็พอได้แต่ว่าฟาร์มด้านล่างไม่ค่อยเท่าฟาร์มกล่องใหญ่ด้านบนเท่าไหร่ แต่ก็โอเค มา ตอนนี้ 18 19 ล้านแล้วทุกคน สามารถไปในดินแดนต่อไปได้แล้วผมจะให้ดูว่าดินแดน Haunted เนี่ย คือกล่องมันจะได้เยอะกว่าแบบ อย่างเห็นได้ชัดเจนเลย ก็ตอนนี้เราอยู่ใน Haunted Island ก็ช่วงอัปเดตพวกนี้ผมไม่ค่อยได้มาเล่นนะ ผมจำได้ผมหยุดเล่นไปประมาณนึงแล้วแหละ แล้วก็กลับมาเล่นอีกทีนึงตอนอัปเดต Heaven มั้งอัปเดตสวรรค์ แต่นี่เห็นไหม93 ล้าน ดูดิ คือมันได้เยอะแบบเยอะขึ้นเยอะเลยอะ90อ๋อ อันนี้กล่อง <laughs> ด้านหลัง 93 ล้านก็ตอนนี้น่าจะปลดล็อกได้ละ เดี๋ยวฟาร์มไม่ถึงสัก 150 ล้าน แล้วเดี๋ยวเราจะไปปลดล็อกดินแดนสวรรค์กัน ด้วยความที่ว่าดินแดนสวรรค์มันมีกล่องที่มันจะได้เงินค่อนข้างเยอะๆเลย ก็ตอนนี้เรามี 178 ล้านแล้วนั่นเอง มา เดี๋ยวเรามาเปิดดินแดนสวรรค์กันเลยดีกว่า ดินแดน Hell 66 ล้านไม่เอา เราจะเอาอันนี้เลย เราข้ามช็อตครับทุกคน เราด้วยความที่ว่าผมไม่อยากเสียตังค์เยอะก็ ผมจะข้ามช็อตไปเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาตีกล่องนี้ มา เรามาดูกันกล่องนี้จะได้แค่ไหน โอ้โห 400 กว่าล้านทุกคน ได้เยอะจริงๆ <laughs> ผมบอกเลยทุกคน อันนี้นี่คือ ID ที่ไม่เติมอะไรนะ ย้ำนะว่า ID นี้ผมไม่เติมอะไรสักอย่าง <laughs> ทุกคน คือแบบแม่งมาจากสัตว์เลี้ยงเทพล้วนๆทุกคน จริงๆ อันนี้คือสุด <laughs> ก็คือสุดๆเลยทุกคน ก็คืออันนี้ผมก็มาจากรหัสหลักนะทุกคน คือเลือก buff เลือกอะไรมาอย่างดีก็ตอนนี้ เดี๋ยวจะฟาร์มตรงนี้เพื่อไปปลดล็อก Tech World 7.5 ล้านเดี๋ยว ตอนนี้เรามาเปิดประตูมิติทุกอันกันก่อนเลยดีกว่า อันนี้ 3.5 ล้าน แล้วก็อีกอัน 66 ล้าน โอเค ไม่แพงมาก สามารถซื้อได้สบายๆละ พอไปเอากล่อง Heaven มา ตอนนี้เรามี 4,000 ล้าน เดี๋ยวเราจะฟาร์มให้ได้ 7,000 ล้านเพื่อไปปลดล็อก Tech World ซึ่งดูจากตอนนี้แล้วผมว่าก็ไม่น่าจะนานมากหรอก เดี๋ยวผมจะลองตีกล่องด้านซ้ายและด้านขวาดูนะ 4,400 4,600 เฮ้ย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  ก็มีใช้เวลาเหมือนกันเว้ย อาจจะต้องใช้กล่องสุดท้ายหรือเปล่าทุกคน กล่องสุดท้ายน่าจะนี่ 50,000 อันนี้อ๋อไม่เป็นไร ตอนนี้เราเพชรค่อนข้างที่จะน้อยทุกคน เรา <laughs> ก็ใช้ไปกับ teleport เยอะไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวลองมาฟาร์มตรงนี้ 6,700 ล้าน 7,000 ล้าน 7,100 ล้าน 7,200 เฮ้ย ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้ว <laughs> เร็วอ่ะทุกคน ถึงละ 7,700 ล้านทุกคน มา ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละสำหรับ Tech World เดี๋ยวเราไปปลดล็อกกันเลยดีกว่า 7.5B สำหรับ Tech World ทุกคน มา ก็เราจะก็ใช้เหรียญแฟนตาซีในการเปิด Tech World นะ มาเลย โอ้โห เรียบร้อยก็ตรงนี้ก็มีคนฟาร์มเยอะพอสมควร เดี๋ยวผมจะฟาร์มกล่องนี้แหละ คิดว่าน่าจะได้เยอะพอสมควรเลยสำหรับกล่อง Tech World ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะกระดิกทีละประมาณล้านหนึ่งอะเข้าใจว่า โอเคก็รอสัตว์เลี้ยงใส่เข้าไปละ 3 ล้านทุกคน ได้ทีละ 3 ล้าน โอเค เยอะอยู่ 3 ล้าน 4 ล้านก็กระดิกประมาณนี้ เฮ้ย แล้วสังเกตดูด้านขวามือของผมตอนนี้เลเวลผมขึ้นแบบเร็วมากทุกคน อาจจะ 100% ละ ร้อยยังร้อยยัง <laughs> เรียบร้อย Insane Hacker แล้วครับทุกคนจากแฮกเกอร์ rank ขึ้นมาแล้วทุกคน ตอนนี้ rank มันก็จะขึ้นช้าหน่อย แต่ว่าถือว่าขึ้นเร็วนะเนี่ย 1% ละ 1% ละ โอเค ก็พอ rank ขึ้นแล้วก็จะได้เพชรมาเพิ่มเนาะ เดี๋ยวเราเอาเพชรไปอัปเกรดพวกนี้อีกดีกว่า จะได้มันเต็มๆมาเลยทุกคน ตอนนี้เหลือเพชรมีเพชร 96,000 นะ เดี๋ยวมาอัปเกรดตรงนี้ให้มันเต็มทุกอันเลย ก็อัปเกรดตรงนี้ก็ตอนนี้ more diamond pet speed pet speed อาจจะเอาไปด้วยเดี๋ยวอัปเกรด more diamond ไปก่อน pet speed คือจะทำให้สัตว์เลี้ยงเราวิ่งเร็วขึ้นนะ ไม่ใช่ตีดีขึ้นนะ แต่คือทำให้วิ่งเร็วขึ้นก็อัปเกรดไปด้วยก็ดี more storage ผมจะไม่ได้อัปเกรดแล้วกัน เพราะว่าคงไม่ได้จะใช้แบบใส่มาอะไรนะ แบบคงไม่ได้เก็บสัตว์เลี้ยงอะไรไว้เยอะ more diamond อ่ะ อัพไปประมาณหนึ่งตอนนี้เพชรเราก็หมดตัวเหมือนเดิมทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวกลับไปที่ Tech Entry ก่อน มา เดี๋ยวเรามาเปิด Tech World กันเลยดีกว่า Tech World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  อี ไปเลยทุกคน Tech World มาถึงปุ๊บ โอ้โห you can afford you can afford โอ้โห ตัวอักษรสีเขียว ก็แน่นอนมันขึ้นมาทันทีเยอะแยะไปหมด เพราะว่าด้วยความที่ว่าผมมีตังค์ เยอะจนสามารถปลดล็อกได้ค่อนข้างที่จะหลายที่พอสมควรเลยก็ อันนี้นี่ก็ฟาร์มมาจากกล่องด้านหน้าประมาณหนึ่งคิดว่าน่าจะปลดล็อกไปได้ไกลพอสมควรเลย อันแรกถือว่าเบาๆทุกคน 50,000 สบายๆทุกคนก็สามารถปลดล็อกไปได้ <laughs> โอเค ปึ๊บ 50,000 ไปอันต่อไป 625,000 เรามีตังค์อยู่ 49 ล้านทุกคน แล้วก็นั้นคือกล่องอันนั้นมี 8.25 ล้านกับ 11.5 ล้าน เราสามารถปลดล็อกได้ทั้งคู่เลย เดี๋ยวเราปลดล็อกอันนี้ก่อน 11.5 ล้าน 8.5 ล้าน <laughs> จังหวะนี้ปลดล็อกรัวๆครับทุกคน มา steampunk ตรงนี้น่าจะฟาร์มได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวขอลองมาดูตรงนี้กันก่อนเลยดีกว่า มันกระดิกที 23 ล้านโดยประมาณก็คือมันเยอะ20 ล้านประมาณนั้นแหละก็ประมาณ 20-30 ล้านว่าอันนี้ก็คือใช้ตัว Rainbow Mythical Royalty 4 ตัว ตัวใหม่ล่าสุด 404 demon เนาะสำหรับกล่อง 5,000 ทีตรงทางเข้า Tech World ที่ผมตีก่อนหน้านี้มันจะกระดิกทีละประมาณแบบ 2 ล้าน 3 ล้าน 5 ล้าน อะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็ 14 ล้านเห็นไหมก็จะประมาณ 10 ล้านถึง 30 ล้านอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้คือใช้แค่ 4 ตัวนะทุกคนก็คือมันก็ทรงพลังของมันจริงๆ โอเค ส่วนที่เหลือผมว่าน่าจะปลดล็อกนานแล้วทุกคน อันนี้คือมีตัวเทพเท่าไหร่ก็ต้องใช้เวลานาน 2.5B ทุกคน ก็คือผมก็ต้อง AFK อย่างน้อยชั่วโมงหนึ่งอะถึงจะ ปลดล็อกที่เหลือพวกนี้ได้ ก็คือพวกนี้มันถึงแม้จะมีตัวเทพที่สุด มันก็ต้องใช้เวลาอยู่นะทุกคนก็คือ โอเค มันก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนมันก็คือปลดล็อกไปเรื่อยๆ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ ส่วนสัตว์เลี้ยง <laughs> ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะสุ่มแล้วทุกคน เพราะว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้มันเป็นตัวที่เทพที่สุด ก็ในอนาคตมันก็คงจะไม่ใช่ตัวที่เทพที่สุดแล้ว แต่ว่ารหัสนี้ก็เป็นรหัสสายฟรีของผมแล้วกันที่ผมจะไม่ได้เติมอะไรเลย ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นผมเล่นรหัสนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะ แต่ก็สำหรับการทดลองนี้ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็โดยรวมจากการทดสอบก็จะประมาณนี้นะ ก็คือถึงแม้เราจะมีสัตว์เลี้ยงที่เทพที่สุดแล้วเนี่ย ยังไงเราก็ไม่สามารถปลดล็อกไปในที่สุดท้ายได้โดยที่เราไม่ได้มาฟาร์มจริงจังหรอกก็คือจริง ๆ แล้วสัตว์เลี้ยงมันก็ไม่ได้แบบแรงโอเวอร์อะไรขนาดนั้นนะทุกคนก็คือเรายังไงเราก็ต้องเราก็ไม่มันก็ไม่ใช่จะแบบว่าแบบมาถึงปุ๊บโอ้โห แบบว่าไปแบบปั๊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 บอย่างรวดเร็วทุกคนก็คือ เนี่ยตอนนี้สำหรับแบบ area ท้ายๆนะทุกคน area พวกเนี้ยผมยังไม่สามารถปลดล็อกได้เลยก็คือมันก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรแหละ ก็รหัสที่ไม่เติมสักบาท ไม่เติม game pass ไม่เติมอะไรเลย แล้วมีตัวเทพ 4 ตัวก็จะเป็นประมาณนี้อย่างที่ได้เห็นไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรละ มันก็คือการฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆ ซึ่ง area สุดท้ายมันก็ยังใช้เวลาอยู่ดีถึงแม้เราจะมีตัวเทพสุด ส่วน area แรก ๆ อันนี้ผมบอกเลยว่ามันเร็วจริง ๆ ทุกคน แต่ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ